เคยเป็นไหมครับ เวลาเราเจอตัวสายฟ้าเนี่ย แล้วเราอยากจะทำลายเกราะมันมากๆ เพราะว่าตียังไงมันก็ตีไม่เข้าเห็นไหมสายฟ้าอ่าหรือเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำลายเกราะสายฟ้ายังไง แต่เราไม่อยากเล่นเคยะนะครับ หรือหลายๆ คนอยากได้ทั้งทำลายเกราะสายฟ้า แล้วก็อยากได้ sup ไปด้วยนะครับ Diona คือคำตอบสำหรับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้ก็มาพบกับนัดเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมีไกด์แนะนำแนวทางการเล่นของ Diona หรือน้องแมวตัวใหม่ของเรานั่นเองละครับอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าข้อมูลคร่าวๆของ Diona มีอะไรกันบ้างครับ ไปชมกันเลยสำหรับข้อมูลคร่าวๆของ Diona นะครับ Diona เป็นตัวละครสี่ดาวนะครับธาตุน้ำแข็งนะครับ ใช้อาวุธธนูเป็นหลักนะครับ และถือได้ว่าเป็น support ตัวแรกที่มีเอฟเฟกของเกราะแล้วก็ heal ภายในตัวนะครับ ถ้าเราไม่นับโนเอลเนาะอ่าเพราะโนเอลมันเป็นธาตุดินมันเป็นจุดแข็งของธาตุดินอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นธาตุน้ำแข็งตัวแรกเลยที่มีเอฟเฟกก็คือท่า E เป็นเกราะ แล้วก็ใช้ธนูและท่า Q สามารถ heal ได้ด้วยนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบ Diona นะครับ คล้ายกับตัวละครไหนนะครับที่ออกมาแล้วนะสามารถเปรียบเทียบได้ว่า Diona นะครับจะเหมือนเบนเน็ตนั่นเอง แต่จะเป็นเบนเน็ตในมุมมองของทางด้าน defensive มากกว่าก็คือเบนเน็ตนะครับท่า Q นะครับจะเป็นการ heal แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี แต่ Diona นะครับท่า Q จะเป็นการ heal แล้วก็ทำ damage แล้วก็ท่า E จะเป็นการเพิ่มเกราะ ของตัวละครทั้งหมดนั่นเอง และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Diona นะครับก็คือเวลา Diona กด E นะครับสามารถที่จะเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนที่เล่น co-op หรือว่าเพื่อนที่เล่นออนไลน์กับเราด้วยนะครับถือเป็น mechanic ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตัวละคร Diona และ หนึ่งจุดหนึ่ง นี้นะครับผม เรามาดูทางด้าน gameplay แล้วก็ playstyle แล้วก็ skill ของ Diona กันดีกว่านะครับสำหรับ playstyle ของ Diona นะครับ Diona นะครับสามารถที่จะเป็น sub ดี พี เอส ได้ แต่ในมุมมองของนัทนะครับที่นัทได้เล่น Diona มาประมาณ สามสี่ วันนะนัทไม่แนะนำให้ Diona เล่นเป็นเหมือนกับ sub ดี พี เอส นะครับถ้าจะเล่น sub ดี พี เอส ตัวน้ำแข็งตัวอื่นจะเหมาะกว่านะครับแต่ Diona เนี่ยครับจะเน้นไปทางด้านการ support ของทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่เกราะแล้วก็ heal แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่ม Elemental Mastery หรือความชำนาญธาตุโดยท่า Q ของ Diona นะครับอ่าซึ่ง Diona นะครับถือว่าเป็นธาตุน้ำแข็งที่ มีความสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงดัน ต่างๆนะครับหรือว่าการจะลง Spiral Abyss นะครับหรือว่าการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็น Heal แล้วก็สามารถที่จะใส่เกราะให้กับเพื่อนๆในทีมได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งการโจมตีของ Diona นะครับ Diona นะครับจะใช้ธนูนะครับ combo ของ Diona ก็จะเป็นทั่วไปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าชาร์จยิงนะครับอ่าซึ่งส่วนใหญ่นะครับหลังจากที่นัดเล่นมานะครับ Diona จะไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะครับแต่เวลาเราจะใช้เราจะใช้ชาร์จยิงนะครับและการโจมตีของ Diona จะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ส่วน skill ของ Diona นะครับ skill แรกนะครับที่เราสามารถดูได้เลยก็คือจะเป็น E นะครับซึ่ง mechanic ของ E เนี่ยจะมีสองอย่างด้วยกันนะครับก็คือถ้าสมมุติเรากด E เฉยๆนะครับจะทำให้รอบๆตัวของ Diona เนี่ยมีเกราะแล้วสามารถสร้างเกราะให้กับเพื่อนๆที่เล่น co-op กับเราได้ด้วยนะครับอ่าแล้วเอฟเฟกต์ที่สองของ E ของ Diona ก็คือการกด E ค้างนะครับมันจะทำให้พลังเกราะของ Diona เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและทำให้ Diona เนี่ย absorb พลังได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้า E กดปกติกับ E กดค้างของ Diona จะแตกต่างกันยังไงนะครับถ้า Diona กด E ปกตินะครับจะทำการโจมตีไปสองรอบนะครับและจะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับและก็สร้างเกราะรอบตัวของ Diona และเพื่อนๆถูกต้องไหมครับแต่ถ้า Diona นะครับกด E ค้างนะครับมันจะทำให้ Diona นะครับกระโดดกลับหลังไปนะครับแล้วก็สร้างเกราะที่มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเกราะของ Diona นะครับจะสเกลตามเลือดนะครับแล้วก็ Max เอช พี ของเรานั่นเองถ้าใครอยากให้เกราะของ Diona เยอะนะครับเราก็เพิ่มเลือดของ Diona ก็คือ mechanic คล้ายๆกับบาบาร่านั่นเองนะครับส่วนถ้าสมมติกด E ค้างนะครับมันจะทำให้การโจมตีของ Diona เพิ่มจากสองเป็นห้าครั้งนะครับผมและ cooldown นะครับจากห้าวินะครับก็จะเพิ่มเป็นสิบห้าวินั่นเองนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับระหว่าง E ธรรมดาแล้วก็กด E ค้างของ Diona ครับผม เรามาดูความสามารถท่า Q ของ Diona กันดีกว่านะครับสำหรับท่า Q ของ Diona หรือว่าท่าไม้ตายของ Diona ครับ Diona นะครับจะโยนกระป๋องน้ำแข็งนะครับที่อยู่ข้างหลังของ Diona ออกไปนะครับและสร้างเป็นพื้นที่วงกลมนะครับซึ่งใครที่อยู่ในพื้นที่วงกลมนี้นะครับจะทำการ heal ตลอดเวลานะครับเป็นเวลา สิบสอง วิและ cooldown ของท่านี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับซึ่ง monster ที่เข้ามาอยู่ในวงกลมนี้นะครับ monster ทุกตัวนะครับจะโดนท่าโจมตีนะครับเป็น dot นะครับทุกๆวินะครับเป็นน้ำแข็งนะครับและจะติด Cryo สถานะ Cryo หรือสถานะน้ำแข็งนั่นเองนะครับซึ่งการ heal ของ Diona นี้นะครับ จะไม่มีจำกัดนะครับซึ่งต่างจากเบนเน็ตนะครับซึ่งเบนเน็ตเนี่ยเขาจะ heal ได้จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะหยุด heal ถูกต้องไหมแต่ท่าของ Diona เนี่ยสามารถที่จะ heal ได้จนเต็มเลยนะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าใครปลด Diona จนถึงหกดาวแล้วนะครับท่า Q ของ Diona เนี่ยนอกจากทำ damage เป็นท่าน้ำแข็ง heal เลือดแล้วยังจะเพิ่ม Elemental Mastery หรือความชำนาญธาตุอีกสองร้อยเนี่ยอ่าซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม และทั้งนี้นะครับสเกลของ heal นะครับของ Diona นะครับท่า Q นะครับจะขึ้นอยู่กับเลือดของ Diona นะครับอ่ายิ่งเลือดเยอะนะครับก็ยิ่ง heal เยอะเห็นไหมเนี่ยของนัดเลือด heal เป็นแบบเท่าไหร่ สองพัน สามพัน เลยอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆนะครับ artifact ที่จะใช้นะครับสั้นๆนะครับก็จะคล้ายๆกับบาบาร่าของเรานั่นเองนะครับผม จากที่นัดได้อธิบายไปเบื้องต้นของคลิปนะครับว่า Diona เนี่ยเหมาะที่จะเป็น Full Support มากๆเลย เพราะว่าด้วย skill ของ Diona นะครับไม่ว่า ด้วย skill ของ Diona นะครับไม่ว่าจะเป็นท่า E ที่เพิ่มเกราะให้กับตัวละครและก็เพื่อนๆใน co-op นะครับและยังทำการโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งสามารถที่จะทำลายเกราะสายฟ้าหรือ monster สายฟ้าได้ดีอีกด้วยนะครับและท่า Q นะครับที่ heal ได้แรงมากๆนะครับและถ้าใครปลดถึงดาวที่หกนะครับก็สามารถที่จะเพิ่ม Elemental Mastery และทำให้ combo การปฏิกิริยาธาตุของเพื่อนๆในทีมเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งเรามาดู Artifact ที่ Diona ใช้กันดีกว่านะครับไปเราไปดูกันดีกว่าสำหรับ Artifact ที่ใช้ ที่สำหรับ Artifact ของ Diona นะครับที่ใช้ง่ายๆเลย ถ้าสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะเปลี่ยนบาบาร่ามาเป็น Diona นะครับสำหรับในการที่จะลง Spiral Abyss หรือว่าลงดันที่เป็นสายฟ้าหลังจากเลเวล สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วมันลงยากมากเลยอยากได้ตัวละครน้ำแข็งมานะครับถือได้ว่า Diona เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีตัวละครเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งที่ดีตัวละครหนึ่งเลยที่ใครอยากจะได้ตัวละครที่เป็น two in one ก็คือน้ำแข็งและ sup ไปในตัวนะครับอ่าก็ ง่ายๆนะครับสำหรับ Artifact นะครับที่นัดแนะนำเลยก็คือจะเป็น Maiden Belief นะครับสี่เซตไปเลยนะครับอ่าเพราะมันจะทำให้ ท่า heal ของ Diona เนี่ยแรงขึ้นนะครับ และหลังจากที่ Diona นะครับกด E หรือกด Q ไปนะครับมันจะทำให้การ heal ของ Diona เนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำให้อ่าหลังจากที่ Diona กด E หรือกด Q ไปแล้วนะครับมันจะทำให้ตัวละครและตัวละครเพื่อนๆในปาร์ตี้นะครับ ได้รับ heal แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบ วินะครับก็คือพูดง่ายๆพอๆกับท่า Q ของ Diona ซึ่งมีระยะเวลา สิบสอง วิเลยนั่นเองก็พูดง่ายๆถ้าสมมติเราอยู่ใน เราอยู่ใน field ถ้าถ้าสมมติเราอยู่ในพื้นน้ำแข็งของ Diona เนี่ยภายใน สิบ วิเนี่ยเราจะได้รับ heal มากๆเลยครับการันตีประมาณ สามพัน ต่อวิเลยนะถ้าสมมติใส่เซตนี้นะฮะอ่าดีมากๆเลยอ่ะแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าค่า status หลักนะครับหรือสถานะหลักที่เราอยากจะให้ Diona เป็นอะไรนะครับสำหรับทุกชิ้นนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับจะเป็นเลือดให้หมดเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะเป็นอาจจะเปลี่ยนหมวกเป็น Healing Bonus ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มี Healing Bonus ก็เอาเลือดไปก็ได้ครับไม่เสียหายนะครับอ่าแล้วก็สำหรับถ้วยนะครับก็ยังเป็นเลือดเหมือนเดิมสำหรับใครที่อยากจะให้ถ้วยเพิ่มพลังโจมตีเป็นพลังโจมตีน้ำแข็งนะครับก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะครับก็จะทำให้ พลังโจมตีของ Diona เนี่ยแรงขึ้นทั้ง E และ Q นะครับผมและถ้าใครนะครับอยากจะให้ Diona นะครับใช้ท่า Q ได้บ่อยๆนะครับตรงนาฬิกาก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากเลือดนะครับเป็น Energy Recharge หรือว่าฟื้นฟูพลังงานก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญหลักๆของ Diona เลยก็คือจะเป็นเซตโบนัสที่นัทแนะนำนะครับก็จะเป็น Maiden Beloved สี่เซตนี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าสำหรับใครไม่มี Maiden Beloved นะครับนัทก็แนะนำให้ใส่อาจจะใส่ Noblesse Oblige ก็ได้นะครับเป็น sup เพื่อที่จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับอ่าหรือว่า Artifact อีกเซตหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเซตที่เพิ่มเกราะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับก็คือเซตนี้นะครับเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะ อ่าซึ่งเราจะ drop จากดันธาตุหินนั่นเองก็คืออยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นห้าดาวและเราสามารถที่จะใช้ได้นะครับก็คือเพิ่ม พลังป้องกันของเกราะนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเอาไป combo กับ heal สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้สามารถที่จะ mix and match ได้นะครับหรือถ้าใครไม่มีจริงๆนะครับก็สามารถที่จะใส่ ก็สามารถที่จะใช้เซตที่ drop จากบอสธาตุทั่วๆไปก็ได้นั่นก็คือเซตนี้นะครับ เซต The Exile นะครับก็คือทำให้รีฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถที่จะทำให้เราสามารถกด ulti หรือว่ากดท่า Q ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับใส่ได้ทั้งสองเซตและสี่เซตเลยนะครับถือว่าเป็น full sup แบบขนาดแท้เลยนะครับอ่ะ ซึ่งหลายๆคนนะครับอาจจะเปรียบเทียบตัว Diona กับชีชีนะครับซึ่งนัดก็ไม่เถียงนะครับเพราะว่า Diona เนี่ยคล้ายๆชีชีนะครับแต่พลังโจมตีอาจจะไม่เท่านะครับแล้วก็ การ heal ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เท่านะครับแต่ข้อดีของ Diona ก็คือจะเป็นการที่เราสามารถที่จะมีเกราะได้ทุกๆห้าวิในการที่จะช่วยป้องกัน damage ต่างๆนะครับก็คือเราจะกันก่อนนั่นเองแต่ Diona นะครับจะโดนตีก่อนแล้วค่อย heal กลับมาอ่าฮะนั่นเองอันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างชีชีกับ Diona นะครับผมอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับอาวุธที่นัดแนะนำเลยนะครับอาวุธของ Diona นะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอาวุธของ Diona ก็คือจะเป็นคันธนูหรือธนูนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธที่ดีที่สุดเลยที่นัดใช้มานะครับนัดยังแนะนำว่าใช้ Sacrificial Bow นะครับก็คือเป็นธนูเนี่ยสี่ดาวนะครับที่เราเปิดได้จากกาชานะพลังโจมตีเนี่ยนัดก็ยังไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะครับแต่อันที่เด็ดจริงๆของ ธนูอันนี้ก็คือจะเป็น Energy Recharge หรือว่าฟื้นฟูพลังงานก็คือสถานะหลักนั่นเองนะครับซึ่งมันดีกับเรามากๆนะครับมันจะมันจะสามารถทำให้ Diona เนี่ยกด Q ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับอ่าแล้วที่เจ๋งจริงๆของธนูนี้นะครับก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ของมันนะครับก็คือถ้า Diona นะครับทำความเสียหายท่า E นะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะท่า E ของ Diona มันจะปล่อยไปสองรอบหรือห้ารอบขึ้นอยู่กับการกด E ของเรานะมันจะมีโอกาสที่ทำให้ Diona เนี่ยรี reset skill E นั่นเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ขั้นสามนะถ้าขั้นห้าก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown สิบหกวินะซึ่งดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเรากด E ไปเดี๋ยวนะจะกดให้ดูนะ ปุ๊บมันจะทำให้ cooldown ของเกราะเนี่ยสิบห้า สิบห้าวิใช่ไหมแต่ถ้าเรากด E ไปปุ๊บแล้วมันโดนตัวศัตรูเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนัดไปสาธิตให้ดูนะครับสักครู่นะครับผม อ่าสำหรับใครที่มีธนู Sacrificial Bow นะครับ combo ที่นัดแนะนำนะครับ E แรกเราจะไม่กด E ธรรมดานะครับเราจะกด E ค้างนะครับตุ้มเพื่อให้มันกด reset เพราะอะไรครับเพราะ E แรกหรือว่า E ค้างของเรานะครับมันจะทำให้ cooldown ของ E เนี่ยเป็นสิบห้าวินะครับอ่าเราจะใช้ลูกเล่นนี้ในการที่จะ maximize shield absorption หรือว่า เพิ่มเกราะของเราให้สูงที่สุดเพราะถ้าสมมติเรากด E ค้างมันจะทำให้เรารับ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหดีมากๆเลยนะครับอ่าแล้วรอบสองถ้าสมมติเล่นเราก็อาจจะกด E ไปเฉยๆก็ได้นะครับเพราะว่า cooldown ของ Sacrificial Bow มันยังไม่มาเนาะเราก็สามารถที่จะกด E ไปแล้วก็สลับตัวอื่นมาตี อ่าอย่างนี้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวนะยกตัวอย่างอ่าเรากด E ไปปุ๊บสลับตัวอื่นมาตี ใช่ไหมครับถ้าสมมติเกราะหมดเราก็แค่สลับ Diona ออกมานะครับแล้วก็กด E อีกรอบปุ๊บแล้วเราก็เอาตัวอื่น ที่ตัวโจมตีของเราเข้ามาตีนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็น combo ง่ายๆนะครับสำหรับการเล่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบการเล่นที่สลับตัวไปมานะครับนัดมองว่า Diona เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนมากๆเลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังสงสัยอยู่เอ๊ะเราควรที่จะปลด Diona เต็มไหมอ่าหรือว่าถ้าสมมุติเรามี Diona แค่ตัวเดียวนะครับไม่ได้ปลดดาว Diona จะสามารถเล่นได้ไหมครับคำตอบของนัทคือได้แน่นอนนะครับได้อย่างมากเลยนะครับเพราะว่า Diona ถือว่าเป็นตัวละครสี่ดาวเป็น sup สี่ดาวที่เล่นได้แม้จะไม่มีดาวเลยนะครับแต่ถ้าเรามีดาวมันก็จะทำให้ Diona เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบเหมือนกับจำเป็นขนาดนั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับว่าดาวของ Diona เนี่ยที่เราจำเป็นคืออะไรเอ้ยที่เราดาวของ Diona เนี่ยจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ Diona นะครับดาวที่เพิ่มหนักหรือว่าเพิ่มดีจริงๆในมุมน้องนัดนะครับที่จะทำให้เหมือนกับ Diona เนี่ยเล่นได้เก่งจากถ้าสมมติเรามีตัวละครเนี่ยแบบไม่ปลดดาวสมมติเราเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปลดดาวเราจะเล่นได้เราจะเล่นได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับในมุมมองนัดนะครับ Diona นะครับถ้าปลดสองดาวเนี่ยจาก Diona หนึ่งร้อยจะกลายเป็น Diona หนึ่งร้อยห้าสิบทันทีครับเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวแรกนะครับของ Diona เดี๋ยวนัดรีวิวไปทีละอันก่อนเนาะซึ่งดาวแรกของ Diona นะครับมันจะทำให้ Diona นะครับเวลากด Q เสร็จแล้วระยะเวลานะครับสิบสองวิหลังจากที่ ถ้า ulti ของ Diona หมดแล้วนะครับมันจะฟื้นฟูพลังงานสิบห้าพลังงานนั่นเองนะก็คือถือว่ามีก็ดีกว่าไม่มีแต่ไม่มีก็ได้นะครับแต่อันที่นัดแนะนำเลยจริงๆนะครับก็คือจะเป็นดาวที่สองของ Diona นะครับสำหรับใครหลายๆคนที่เปิด Diona ได้ซ้ำมาแล้วได้ตัวที่สองปลดกลุ่มดาวที่สองครับจะดีมากๆนะครับมันจะทำให้พลังโจมตีท่า E เนี่ยของ Diona เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้เพิ่มแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคิดดูนะครับถ้าเรากด E ค้าง Diona มันจะยิงกี่รอบครับห้ารอบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกเขาบวกเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งฮิตนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ ยังเพิ่มเกราะของ Diona อีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วยังไม่พอนะครับ อันนี้นะครับที่นัดบอกว่ามันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเรายังไม่ได้ปลดกลุ่มดาวกลุ่มนี้นะครับ เกราะของ Diona มันจะเพิ่มให้แค่ตัวเราตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเราปลดกลุ่มดาวนี้ปุ๊บเรากด E ไปนะครับ มันจะทำให้ Diona เนี่ยใส่เกราะให้เพื่อนๆในทีมนะครับ ถ้าสมมุติเราเล่น co-op กัน สี่ คน เพื่อนอีก สาม คนที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับ ก็จะได้เกราะจาก Diona ไปนะครับ แต่จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เกราะนั้นๆนะครับอ่าเป็นระยะเวลา ห้า วินะครับ ดีมากๆเลยครับอันนี้นะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็คือปกตินะครับ ส่วนอันที่ สี่ นะครับ ในมุมมองนะนะครับ แทบไม่จำเป็นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า cast time ก็คือแบบระยะเวลาในการกดเนี่ย มันก็ยังใช้เวลาในการ สาม วิอยู่หนึ่งไหนนะสามวิในการที่จะแบบยิงออกไปนะครับ ก็คือในมุมมองนั้นก็แทบไม่ต่างนะครับ ถ้าใครเล่น Diona สำหรับเขาเรียกนะเป็น full sup นะครับ เพราะว่าเราแทบจะไม่ได้ยิงอยู่แล้วนะครับ เราจะกด E ออกมานะครับ แล้วก็ กดเปลี่ยนตัวออกไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นหน้าที่หลักๆของ Diona นะครับ ก็คือแบบกด E ออกไป อ่ะแล้วก็ใส่เกราะเสร็จปุ๊บ ใส่เกราะเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนตัวออกมานะครับ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับแนวทางการเล่นคร่าวๆของ Diona นะครับ อ่า ก็ดาวสี่นี่ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเท่าไหร่เลยนะ อ่ะ เรามาดูดาวต่อไปของ Diona กันดีกว่านะครับ ดาวห้าก็คือรู้อยู่แล้วนะครับว่าเพิ่มเลเวลของท่า Q นะครับสามส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายมันจะทำให้ Diona นะครับถือว่าเพิ่มท่า Q หรือว่าทำให้ความสามารถของ Diona นะครับจากตอนแรกนั้นบอกถ้าสมมติเราปลดสี่ดาว ความสามารถของ Diona จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถูกต้องไหม แต่ถ้าปลด หก ปุ๊บ มันจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อย ก็คือ Diona เนี่ยจะเก่งขึ้นอีก สอง เท่าเลย แค่ท่า Q ท่าเดียวนะครับอ่ะเรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับ ก็คือมันจะทำให้ heal ที่ได้รับนะครับจากท่า Q นะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเลือดตัวละครต่ำกว่าห้าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือไม่ว่าตัวใดก็ตามนะครับที่อยู่บนพื้นท่า Q นั้นๆนะครับ และ ที่เด็ดกว่านั้นนะครับที่นัดชอบมากๆนะครับ ก็คือสามารถ combo กับซูโครสได้เลยนะครับ ก็คือมันจะเพิ่ม Elemental Mastery นะครับ หรือว่าเพิ่มชำนาญธาตุสองร้อย นะครับอ่าสองร้อย เมื่อเลือดของตัวละครนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาเรามาดูดีกว่าว่าคำว่า สองร้อย เนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับอ่ะเรามาดูเซตที่แบบทุกคนน่ะน่าจะมีแล้วก็ใช้กันก็คือ Wanderer's Troupe นะครับ สำหรับเซต Wanderer's Troupe นะครับ ถ้าเราใส่ สอง ชิ้นมันเพิ่ม Elemental Mastery แปดสิบ นะครับ คิดดูถ้าสมมติเราปลด หก ดาวนะครับ เหมือนกับเรามีเท่าไหร่ เรามี Wanderer's Troupe เซตนะครับ อยู่ สอง ชิ้นครึ่งนะครับ ก็คือเพิ่มจาก สองร้อยเนี่ย ถือว่าแรงมันทำให้ skill ของเราเนี่ยถือว่า แรงมากๆนะครับ แรงขึ้นมากๆเลยนะครับอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับไกด์การเล่นนะครับ แล้วก็แนะแนวการเล่นแล้วก็ของของ Diona นะครับ ในมุมมองนัทนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มี heal หรือกำลังหา heal อยู่ หรือไม่มีฉีฉีในการที่เราจะลง Abyssal นะครับ นัทถือว่า Diona เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็น top support ณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าความครบเครื่องของ Diona เนี่ยมีหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น two in one นะครับ การปลดเกราะสายฟ้าก็ได้ การ heal ที่แรงรวมไปถึงการที่สามารถสร้างเกราะให้เพื่อนและตัวเราเองอีกด้วยนะครับผม ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe MYRO Gaming ได้นะครับ และถ้าใครมีคำติชมเกี่ยวกับ Diona หรือมีเทคนิคการเล่นอื่นๆของ Diona นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม